ใครหลายคนอาจจะเคยได้ยินว่าถ้าลงทุนไม่เป็นก็แค่ลงใน S&P 500 ก็พอ หรือไม่ก็ประมาณว่าถ้าคิดอะไรไม่ออกให้ซื้อ S&P 500 แล้วนอนรอ เดี๋ยวก็สบาย แล้วจริงๆมันจะง่ายแบบนั้นจริงเหรอ เพราะยังมีความเสี่ยงที่เราอาจไม่รู้อีกมากนะครับ แต่ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยววันนี้ผมขอเล่าให้ฟังเอง เนื้อหาคลิปนี้เป็นเพียงเรื่องสมมุติเพื่อการศึกษาเท่านั้น ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับบุคคล บริษัท หรือผลิตภัณฑ์ทางการเงินใดๆ และไม่ใช่คำแนะนำการลงทุนด้วยนะครับ สวัสดีครับ ผมคือบรรณารักษ์แห่งห้องสมุดนักลงทุน ถ้าพูดถึงหนึ่งในดัชนีที่นักลงทุน passive ทั่วโลกนิยมกัน ผมมั่นใจว่าเพื่อนๆหลายคนอาจจะเคยได้ยินชื่อ S&P กันมาบ้างใช่ไหมครับ แต่สงสัยไหมครับทำไมทุกคนถึงชอบ S&P 500 กันขนาดนั้น มันดียังไง แล้วมันปลอดภัยแบบที่หลายคนเข้าใจจริงไหม ในวันนี้เรามาดูกันครับ แต่ก่อนอื่นเรามาทำความเข้าใจพื้นฐานของลักษณะการลงทุนกันก่อน ซึ่งในโลกการลงทุนนั้นจะมีแนวคิดหลักๆอยู่ 2 แบบครับ ที่แบ่งแยกความเชื่อของนักลงทุน 2 กลุ่มออกจากกัน โดยแนวคิดแรกก็คือการลงทุนแบบเชิงรุก หรือว่า active investment เป็นกลุ่มนักลงทุนที่พยายามใช้ความรู้ความสามารถในการวิเคราะห์ปัจจัยต่างๆ และเลือกจังหวะซื้อและขายหุ้นด้วยตัวเอง โดยพยายามซื้อที่ราคาต่ำที่สุดและขายในจุดที่ราคาอยู่สูงที่สุด เพื่อหวังกำไรส่วนต่างให้ได้เยอะที่สุด เพื่อให้มากกว่าค่าเฉลี่ยตลาดหรือที่เรียกว่า beat the market นั่นเองครับ ส่วนแนวคิดที่ 2 ก็คือการลงทุนแบบเชิงรับ หรือว่า passive investment เป็นแนวคิดการลงทุนที่ต่างกัน เพราะคนกลุ่มนี้มีความเชื่อว่าการลงทุนที่ดีและมั่นคง จะเป็นการลงทุนระยะยาว แค่เพียงให้เวลากับตลาดไม่ต้องดิ้นรนอะไรมาก เดี๋ยวระยะยาวตลาดก็จะขึ้นอยู่ดีครับ คนกลุ่มนี้ก็เลยเลือกที่จะลงทุนในหุ้นพื้นฐานที่ผ่านการวิเคราะห์มาอย่างดี หรือการซื้อดัชนีและกองทุนที่สะท้อนภาพรวม และถือไว้ระยะยาวเพื่อหวังผลตอบแทนที่มั่นคงนั่นเองครับ นี่แหละครับสาเหตุหลักที่ทำให้นักลงทุนชอบซื้อ S&P 500 กัน เลยทำให้ S&P 500 กลายเป็นสัญลักษณ์ที่สะท้อนการลงทุนแบบ passive ของนักลงทุนทั่วโลกไปโดยปริยาย S&P 500 คืออะไร ชื่อ S&P มาจาก Standard and Poor ซึ่งเป็นชื่อบริษัทจัดอันดับเครดิตชื่อดัง ที่ได้สร้างดัชนีนี้ขึ้นมาตั้งแต่ปี 1957 ครับ เพื่อให้ S&P 500 กลายเป็นดัชนีกลุ่มหุ้นดัชนีหนึ่ง ที่คัดสรรเอาบริษัทชั้นนำถึง 500 บริษัทของอเมริกามาให้เราได้เลือกซื้อขายกัน ลองคิดดูสิครับ ทุกเช้าที่คุณตื่นมา สิ่งแรกที่คุณทำคืออะไร ส่วนใหญ่ก็คงเปิดมือถือ iPhone ขึ้นมาเช็คแจ้งเตือน หรือสงสัยอะไรก็เปิด Google เพื่อหาข้อมูลต่างๆ บางทีก็สั่ง food delivery เจ้าดังมากินบ้าง แล้วก็นอนดู Netflix ด้วยกัน หรือฟัง Spotify ระหว่างทำงาน ใช่ครับ บริษัทเหล่านี้ล้วนอยู่ใน S&P 500 ทั้งหมดเลย โดยการที่บริษัทหนึ่งจะเข้ามาอยู่ใน S&P 500 ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายครับ เพราะต้องพิสูจน์ตัวเองทั้งในด้านของมูลค่า ด้านผลประกอบการ ด้านสภาพคล่อง หรือแม้แต่ด้านการเปิดเผยข้อมูลทางการเงินให้เป็นสาธารณะ โดยในปัจจุบัน S&P 500 ก็มีบริษัทต่างๆ มากมายหลายอุตสาหกรรม แต่ส่วนหนึ่งที่น่าสนใจคือบริษัทเหล่านี้ไม่ได้มีน้ำหนักเท่ากันทุกตัวครับ แต่จะมีน้ำหนักตามมูลค่า หรือก็คือยิ่งบริษัทใหญ่เท่าไหร่ เวลาราคาเคลื่อนไหวทีหนึ่งก็จะส่งผลต่อดัชนี S&P มากขึ้นเท่านั้นครับ ด้วยเหตุนี้ S&P 500 ก็เลยมักถูกมองว่าเป็นตัวแทนของหุ้นกลุ่มใหญ่ฝั่งอเมริกาไปเลยครับ เพราะ 500 บริษัทใหญ่ในประเทศที่มีเศรษฐกิจใหญ่อันดับหนึ่ง ซึ่งกิน GDP กว่า 30% ของโลก ย่อมสามารถเป็น indicator สำคัญที่ชี้ทิศทางของเศรษฐกิจโลกได้โดยปริยายครับ เมื่อถอยออกมา1ก้าวเพื่อดูภาพรวมขนาดใหญ่ จะพบว่าในระยะยาว 30-40 ปีที่ผ่านมา S&P 500 ให้ผลตอบแทนเฉลี่ยปีละ 10%ก่อนหักเงินเฟ้อ หรือประมาณ 7.6%หลังหักเงินเฟ้อ ซึ่งถือว่าเป็นตัวเลขที่น่าสนใจมากครับเทียบกับการลงทุนอื่นๆ นี่เลยเป็นเหตุผลที่ทำให้ใครหลายคนแนะนำว่า ถ้าไม่รู้จะลงทุนอะไรก็ลง S&P 500 ไปก่อน เพราะดูเหมือนจะเป็นการลงทุนที่ง่าย ปลอดภัยและให้ผลตอบแทนที่ดี แต่ทุกการลงทุนจะมีความเสี่ยงซ่อนอยู่เสมอ อยู่ที่เขาจะบอกคุณหรือเปล่า แต่ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมจะบอกคุณเอง ความเสี่ยงข้อที่ 1 S&P ไม่ได้มีแต่ขาขึ้นตลอดไป ใครบางคนอาจจะมีความเข้าใจว่า S&P มองระยะยาวยังไงก็ขึ้นตลอด ซึ่งก็เป็นความจริงครับ แต่ในขาขึ้นระยะยาวนั้นแฝงไปด้วยขาลงใหญ่หลายครั้งนับไม่ถ้วน ซึ่งขาลงหนักๆบางครั้งกลับกินระยะเวลาไปเกือบ 10 ปีเลยทีเดียว เพราะ S&P เป็นหนึ่งในดัชนีที่มีความผันผวนสูง อย่างวิกฤต .com Bubble ที่เริ่มต้นในยุค 90 จากความเชื่อของนักลงทุนที่เชื่อว่าอินเทอร์เน็ตจะสามารถเปลี่ยนโลกได้ ซึ่งก็จริงครับ แต่พวกเขาเชื่อขนาดที่ว่าบริษัทไหนที่มี .com ต่อท้ายชื่อก็จะทำให้รวยได้แน่นอน ต่อให้บริษัทเหล่านั้นจะยังไม่ทำกำไรเลยก็ตามทำให้หุ้นเทคโนโลยีราคาพุ่งกระฉูด แต่สุดท้ายฟองสบู่ก็แตกหลังจากนักลงทุนตระหนักได้ว่าบริษัทเหล่านี้ยังไม่มีมูลค่าจริง ๆ ที่จับต้องได้ ซึ่งทำให้ดัชนี S&P 500 ที่ราคาขึ้นมาอย่างยาวนานร่วงมูลค่าหายไปครึ่งหนึ่งภายใน 2 ปีหน่อยๆ ถ้าใครลงทุนช่วงใกล้ๆปี 2000 ก็อาจจะต้องรอยาวนานถึง 7 ปีเต็ม เพื่อให้เงินที่เคยขาดทุนไปกลับมาเท่าทุนครับผม หรือมาดูเหตุการณ์ใหญ่อย่าง subprime crisis ที่คนไทยติดหูว่าวิกฤตแฮมเบอร์เกอร์ โดยเริ่มต้นในปี 2007 จากการที่ธนาคารในอเมริกาให้สินเชื่อบ้านกับคนที่มีความสามารถในการชำระหนี้ต่ำ แล้วนำหนี้เหล่านั้นไปแพ็คขายต่อ เป็นตราสารทางการเงินที่มีความซับซ้อน เมื่อคนเหล่านี้ผิดนัดชำระหนี้กันเป็นจำนวนมาก ก็ทำให้ระบบการเงินโลกเกือบล่มสลาย S&P ร่วงจากจุดสูงสุดกว่า 17% ถ้าใครลงทุน 100,000 บาทก่อนร่วง จะเหลือแค่ 43,000 บาทครับ ซึ่งต้องรอยาวนานถึง 6 ปีเพื่อคืนทุนเลยทีเดียว แต่เรื่องที่น่ากลัวที่สุดคือในปี 1929 ที่เกิดวิกฤต Great Depression นี่คือหนึ่งในเหตุการณ์ที่สยดสยองที่สุดของอเมริกาเลยครับ เพราะไม่ใช่แค่ตลาดหุ้นโดนถล่ม แต่ผู้คนหลายสิบล้านคนต้องตกงาน ธนาคารหลายพันแห่งเหลือแค่ชื่อ เศรษฐกิจทั้งโลกพังอย่างรุนแรง ซึ่งจากการคำนวณย้อนกลับพบว่าเหตุการณ์นี้จะส่งผลให้ S&P 500 ร่วงมากกว่า 86% เลยทีเดียว ลองคิดว่าถ้าเราดันไปลงทุนก่อนฟองสบู่ลูกนี้จะแตก แต่ต้องขาดทุน 25 ปีเพื่อให้เงินต้นนี้กลับมาเท่าเดิมสิครับ แค่คิดเฉยๆยังสยองเลยนะ และที่น่าสนใจก็คือในเกือบ 70 ปีที่ S&P ตั้งมา เคยร่วงหนักมากกว่า 20% มาแล้ว 12 ครั้ง แล้วแบบนี้เราจะรู้ได้ยังไงล่ะครับ ว่าจุดที่เราซื้อจะไม่ใช่หน้าผาแน่ๆ ดังนั้นหากคุณจะลงทุนใน S&P 500 ด้วยไอเดียที่ว่าซื้อยังไงก็ขึ้นเสมอไม่ต้องสนใจจังหวะ ก็ทำได้ครับ เพียงแต่ว่าอาจจะจ่ายค่าเสียโอกาสแพงกว่า เพราะทุกระบบเศรษฐกิจมีรอบของมันเสมอ คนที่ประเมินมูลค่าเป็นรอจังหวะได้ ก็อาจจะนำหน้าคนที่หลับตาซื้ออยู่หลายปีก็ได้นะครับ ไม่งั้นวอร์เรน บัฟเฟตต์ก็คงไม่ปรับพอร์ตการลงทุนอยู่ตลอดหรอก เพื่อนๆว่าจริงไหมครับ ข้อที่ 2 ความเสี่ยงจากอัตราการแลกเปลี่ยนเอาละครับมาถึงตัวปัญหาตัวที่ 2 ซึ่งเป็นปัจจัยที่หลายคนที่ลงทุนต่างประเทศอาจจะลืมพิจารณา แต่มีความสำคัญลำดับต้นๆ ก็คือเรื่องอัตราการแลกเปลี่ยนนี่เอง เพราะเมื่อเราลงทุนใน S&P เราลงทุนในสกุลเงินดอลลาร์ แต่เวลาเราใช้ชีวิตในประเทศไทย เราใช้ชีวิตด้วยสกุลเงินบาท แปลว่าถ้าเราขายมาแล้ว เราก็ต้องแปลงผลตอบแทนนั้นกลับมาเป็นเงินบาทอีกทีหนึ่ง ซึ่งหมายความว่าเราก็ต้องเสี่ยงกับการขึ้นลงของอัตราการแลกเปลี่ยนด้วย ผลตอบแทนที่แท้จริงของเราเลยไม่ได้ขึ้นอยู่กับการขึ้นลงของดัชนีเพียงอย่างเดียวครับ ถ้าดอลลาร์แข็งค่าขึ้นเราก็อาจจะได้กำไรเพิ่ม แต่ถ้าดอลลาร์อ่อนค่าลง เราก็อาจจะขาดทุนได้เหมือนกัน ยกตัวอย่างสมมุติปีหนึ่งเราลงทุนใน S&P 500 และได้ผลตอบแทนสิ้นปีที่ 10% แต่ในเวลาเดียวกันเงินบาทเราดันแข็งค่าขึ้นมา 15% หรือเทียบกับดอลลาร์จาก 35 บาทต่อดอลลาร์ไปเป็น 30 บาทต่อดอลลาร์ ผลก็คือจากที่เราจะได้กำไรเรากลับขาดทุน 5% ซะอย่างนั้น แล้วมีปัจจัยอะไรบ้างที่ส่งผลต่อค่าเงินบาทน่ะเหรอ ปัจจัยแรกคือนโยบายทางการเงินและดอกเบี้ยของทั้งสองธนาคารครับ เมื่อดอกเบี้ยของที่ไหนสูงกว่า เงินทุนก็จะไหลไปฝากที่นั่น เช่น ถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ย นักลงทุนทั่วโลกก็จะแห่ไปซื้อพันธบัตรของอเมริกา เพราะว่าได้ดอกสูงแต่ว่าปลอดภัย ทำให้ความต้องการดอลลาร์เพิ่มขึ้น ดอลลาร์ก็จะแข็งค่าไปด้วย ส่งผลให้ค่าเงินบาทอ่อนลง อย่างในช่วงปี 2022 ถึง 2023 ที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยอย่างต่อเนื่องมาเป็น 5.5% ก็ทำเอาเงินบาทอ่อนค่าลงจาก 32 บาทต่อดอลลาร์ขึ้นมาเป็น 38 บาทต่อดอลลาร์ หรือก็คือต้องใช้เงินเยอะขึ้นในการแลกเงินดอลลาร์นั่นเองครับ ปัจจัยที่ 2 ดุลการค้า คิดง่ายๆว่าประเทศไทยเป็นร้านค้าครับ การไหลเวียนของเงินระหว่าง 2 ประเทศก็จะส่งผลต่อค่าเงินของทั้งสองฝั่ง เมื่อไทยขายสินค้าออกไปต่างประเทศมากกว่าที่นำเข้า นักลงทุนต่างชาติที่อยากซื้อสินค้าไทย ก็ต้องเอาดอลลาร์มาแลกเป็นเงินบาทก่อน เงินบาทก็เลยเป็นที่ต้องการ ค่าเงินก็จะแข็งค่าขึ้น ในทางกลับกันถ้าเกิดไทยต้องนำเข้าสินค้าจากต่างประเทศมากไป เราก็ต้องเอาเงินบาทไปแลกเป็นเงินดอลลาร์เพื่อจ่าย ความต้องการดอลลาร์เพิ่มขึ้น เงินบาทก็เลยอ่อนค่าลงนั่นเองครับ และปัจจัยที่ 3 การลงทุนจากต่างประเทศและก็ความเชื่อมั่นครับ เพราะต่างชาติที่เข้ามาลงทุนในไทยต้องแลกเงินดอลลาร์เป็นเงินบาทแน่นอน พอความต้องการบาทเพิ่มขึ้น เงินบาทก็แข็งค่าขึ้น ซึ่งปฏิเสธไม่ได้ว่าการที่นักลงทุนอยากจะลงทุนที่ไหน ก็ต้องสะท้อนจากความเชื่อมั่นก่อน เพราะถ้ามีสักประเทศหนึ่งที่มีความไม่แน่นอนทางการเมืองสูง เสี่ยงเกิดสงคราม หรือว่าโดนรัฐประหารบ่อยๆ นักลงทุนต่างชาติก็มักจะเลือกตัวเลือกอื่นที่ผลตอบแทนใกล้กัน แต่ว่าความเสี่ยงต่ำกว่านั่นเองครับ และข้อที่ 3 ความเสี่ยงจากการกระจุกตัว เอาละครับ มาถึงความเสี่ยงข้อที่ 3 แล้ว ซึ่งเป็นเรื่องที่หลายคนอาจจะไม่รู้หรือว่ามองข้าม นั่นก็คือปัจจุบัน S&P 500 มีปัญหาการกระจุกตัวอย่างมาก โดยหุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ไม่กี่ตัว มีน้ำหนักในดัชนีสูงมาก ลองดูข้อมูลปัจจุบันนะครับ Nvidia มีน้ำหนักต่อดัชนีประมาณ 7.6% Microsoft ประมาณ 6.7% Apple ประมาณ 6% และ Alphabet หรือว่าผู้พัฒนา Google ก็ยังมีน้ำหนักถึง 2.2%เลยทีเดียว ใช่ครับ พอรวมกันแล้วหุ้น 10 อันดับแรกใน S&P มีน้ำหนักและส่งผลต่อดัชนีเกือบๆ 40% เลยทีเดียว นั่นหมายความว่าถ้าหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีเหล่านี้ราคาตกหนักพร้อมกัน ก็จะฉุดดัชนี S&P ทั้งแผงลงไปด้วยครับ อย่างตัวอย่างที่เห็นได้ชัดในปี 2022 เมื่อหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีโดนขายอย่างหนักทำ S&P ลงไปกว่า 27%เพราะปัญหาหลักคือ S&P 500 ไม่ได้มีการกระจายน้ำหนักไปทุกอุตสาหกรรมอย่างเท่าเทียมกันครับ แทนที่จะเป็นการลงทุนใน 500 บริษัทที่มีความหลากหลาย เลยกลายเป็นเหมือนการลงทุนที่พึ่งพิงหุ้นเทคโนโลยีไม่กี่ตัว หากเกิด Tech Bubble เหมือนปี 2000 อีกครั้ง ผลกระทบจะหนักกว่าเดิมหลายเท่าเลย และอีกอย่างในปัจจุบันนี้ยิ่งมีการแข่งขันในกลุ่มธุรกิจเทคโนโลยีสูงกว่าเดิมมาก หลายบริษัทที่เป็นผู้นำในวันนี้อาจจะไม่ได้อยู่ให้เราจำหรือว่ายังเป็นผู้นำในอนาคต 10 อีก 20 ปีข้างหน้าก็ได้ครับ เพราะ 10 กว่าปีที่แล้วโนเกียที่ว่าเป็นราชามือถือไม่น่าจะมีใครมาโค่นได้ ปัจจุบันก็ยังเหลือแค่ความทรงจำหรืออย่างกรณี Yahoo ที่เคยเป็น Search Engine อันดับหนึ่งมาก่อน เพียงไม่กี่ปีของการปรากฏตัวของ Google Yahoo ก็แทบจะเหลือแค่ชื่อเช่นกัน หรือถ้ามองความเสี่ยงด้านอื่นๆ เช่น การควบคุมจากรัฐบาลหรือว่า regulation ที่เข้มงวดขึ้น เพราะตอนนี้ทั้งอเมริกาและยุโรปก็เริ่มกังวลเรื่องการผูกขาดของบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ ถ้าเกิดมีการออกกฎหมายควบคุมที่เข้มงวดขึ้น หรือแม้กระทั่งการบังคับแยกบริษัท บริษัทเหล่านี้ก็อาจจะได้รับผลกระทบไปตามๆกันครับ สรุปแล้วการลงทุนใน S&P 500 ในปัจจุบันไม่ได้เป็นการกระจายความเสี่ยงที่ดีอย่างที่หลายคนเข้าใจ แต่เป็นเหมือนกับการวางเดิมพันไปกับหุ้นเทคโนโลยีไม่กี่ตัว ซึ่งเป็นความเสี่ยงที่ควรพิจารณาอย่างจริงจังนะครับ เอาละครับ จากที่เราคุยกันมาทั้งหมด เราก็จะเห็นได้ว่าการลงทุนใน S&P 500 ไม่ได้ง่ายหรือว่าปลอดภัย 100%ครับ เราได้เห็นความเสี่ยงที่สำคัญ 3 ข้อ คือข้อแรก S&P ไม่ได้ขึ้นตลอดเวลา ซึ่งตลอดระยะเวลากว่า 70 ปีที่ S&P อยู่ในตลาดมา ดัชนีก็เคยร่วงหนักมาแล้วหลายครั้ง และบางครั้งต้องรอคืนทุนถึง 10 ปีเลยทีเดียว ข้อ 2 ความเสี่ยงจากอัตราแลกเปลี่ยน ซึ่งอาจทำให้ใครหลายคนที่มองข้ามสามารถขาดทุนได้แม้ว่าตัวดัชนีจะขึ้นก็ตาม และข้อสุดท้ายคือปัญหาการกระจุกตัว ซึ่งทำให้หุ้นเทคโนโลยีขนาดใหญ่ไม่กี่ตัวมี Impact ต่อดัชนีมากเกินไป เวลาดีมันก็ดีแหละครับ แต่เวลาแย่ขึ้นมาดัชนีที่ว่าแกร่งก็สามารถโดนเทร่วงยับยับตามๆกันไป สิ่งที่ผมอยากแนะนำก็คืออย่าเพิ่งเชื่อใครง่ายๆ ถึงแม้ S&P 500 จะเป็นตัวเลือกที่ดีในการลงทุนก็ตาม แต่เราเองก็ต้องวางแผนก่อนนะครับ เพราะถ้าเราอยากลงทุนอะไรเราก็ควรเริ่มจากศึกษาสิ่งนั้นให้เข้าใจ ตอบให้ได้ว่าสิ่งนั้นมันดียังไง ไม่ดียังไง มีความเสี่ยงอะไรบ้าง แล้วค่อยตัดสินใจลงทุนด้วยแผนของตัวเอง เพราะคนที่ดูแลและรับผิดชอบเงินเราได้ดีที่สุดก็ควรจะเป็นตัวเราเองนั่นเองครับ หวังว่าเนื้อหาคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนักลงทุนทุกคนนะครับ และถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเอเชียธุรกิจ เพื่อไม่พลาดสาระดีๆเกี่ยวกับการลงทุนนะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ